ครับเย็นๆก็วันนี้มาเดินตลาดนัดลานทรายนะครับ มีของขายหลายอย่าง
เอาขนมหวานไฟของพี่แม่
เดินมาเที่ยวดูขนม ของกินเยอะนะครับน่ากินเยอะ อันนี้ก็จะเป็นร้านยำ น่ากินนะพะโล้พะโล้ไก่ อันนี้ก็เป็นของทะเล กับข้าวเยอะนะครับ คนก็เยอะ นี่ขาดไม่ได้เลยคือลอตเตอรี่ ต้องมีทุกที่ครับ ก็มา โซนข้างหลังนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าก็แถวนี้ก็เรียก อะไรตลาดนัดลานทราย เสื้อผ้าก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็พอๆกับต่างจังหวัดเหมือนกัน เนี่ยราคาพอกันกับต่างจังหวัด ไม่หนีกันนะของในในเมือง ไงสุดซอย กลับ อันนี้สีพัญญาจะหาเกิบนะครับ เกิบดูน เกิบเห็นเกิบยัง เกิบขาด ก็เย็นๆมาอยู่ได้สี่วันละ วันนี้ก็ออกมาเที่ยว เสื้อผ้าก็ ตัวละร้อยนะก็ไม่แพงไม่แพงครับ หนึ่งร้อยบาท เสื้อของเท้าก็ คู่ละร้อย ก็มีหลายหลายไซส์ให้เลือก อันแล้วแต่คนใส่นี่ไม่ได้ใส่ด้วยครับ ไม่ใช่ไม่ใส่เปียกน้ำมันก็นั่นเลย
ได้ไหม
อืม ก็มีตาม
สองร้อยหกสิบเก้า
ก็ยังไม่ถูกใจสักคู่ลองหมดแทบจะหมดทุกร้านละ เอาคู่ไหนครับ แหม เพิ่งแงะไว้เห็นครับที่ร้านเขาใช้ กล่องโฟมกันความร้อนนะ ฝากโฟม เข้าใจทำนะ
คนทำไม่ได้อยู่แล้ว คนทำไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปแล้วคนทำไม่อยู่ ก็จะเป็นสังกะสีล้วนๆมันก็จะร้อนแล้วก็เลยเอาไอ้ฝาโฟม
เอาลังผลไม้มาผูกเอาเชือกร้อยคนร้อยเก่งมากอ่ะใช้เชือกโยงไปนู่นไปแล้วมันลมตีไปหมดแล้ว
ปวด เออ ใช่ใช่
ร้อยร้อยร้อยแล้วก็ไปผูกมุมนู้น
ก็
แต่ว่าเขาเก่งเลยมีความพยายามมาก
เก่งผู้หญิงนะผู้หญิงนะ
อ๋อ
มีความสามารถอ่ะแจ๋วเลย
ผู้หญิงเพื่อนกันเราไม่ได้อยู่นี่
ใครก็จะเอาทำตามอย่างได้นะครับเพราะว่าการความร้อนได้ดีนะ ไม่ต้องไปเสีย ค่านี้
มันเป็นผ้าใบข้างบนมันร้อน
อ๋อ ครับ
ผ้าใบสิบล้อร้อน
อืม
เอาเรียกอย่าง
ตามอย่างได้เลยครับ
เอายังไง
อย่าเยี่ยงอย่างใช่ไหม
เอายังไง
อ่าเป็นลังไอ้ผลกล่องผลไม้ที่เพื่อไอ้ใส่เพื่อองุ่นเพื่อส้มเนี่ยครับ
หลานสาว
เสื้อผ้าเด็กอ่อนก็มีของ เดี๋ยววันศุกร์ เดี๋ยวมาซื้อเพราะว่า
น่ารักเลย
ซื้อวันไหนวัน เรากลับ กลับบ่ายวันศุกร์ เดี๋ยวแวะมาซื้อ
สิบบาทเลือกกันได้เลยจ้า
ก็ของกินน่ากินเยอะนะพี่ที่ ตลาดลานทรายนะ ทุเรียนก็ไม่แพงแล้วแต่
สามโลร้อยโลครึ่งห้าสิบหวานๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าน้องเรียนสามห้าสามโลร้อยเล
เอาไว้กินนะ
อืด
ย
อยากกินน้ำ
สามโลร้อยโลครึ่งห้าสิบบาทร้อนเลยจ้าเงาไหมจ้า
เดี๋ยวไปดูน้ำดิ
เงาหวานมังคุดหวานเงาหวานมังคุดหวานเลยสามโลร้อย
ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ร้านน้ำ ป้ามีใบบัวบกไหมครับเอาหนึ่งแก้วครับ แก้วใหญ่
เท่าไหร่
ใหญ่เท่าไหร่เอายี่ห้าก็ได้ครับ นานๆได้กินนะครับแก้วไอ้น้ำใบบัวบกใบบัวบกหากินยากครับ ชอบกิน มันจะหอมๆนะกลิ่นใบบัวบก เดินอีกรอบครับ
เดี๋ยวเขาดังมาบนลอยพ่อยี่สิบสอง
เออโอ้ยของกินเยอะ ก็โซนนี้ก็จะเป็นกุ้งปลาหมึกนะ หอย นี่ปลากระพง สองร้อยบาทไม่แพงนะครับ ก็มีราคาถือว่าไม่แพงนะครับ นะครับนมครก สูตรเด็ด ปลาราดพริกโอ้โหหลายอย่าง นี่ครับลูกชิ้นปลาระเบิดปิงปอง ทอดกันสดๆใหม่ๆครับ
ราดเลยไหมคะ
ไปดูไข่ซอยนี้
โรตีก็มีนะครับมีหลายอย่าง นี่ครับ กุ้งสดๆดีดเด้งๆเลยยำกันใหม่ๆเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นปลาเผา ซูชิ ข้าวโพดแบบสดๆหนึ่ง ใช้ใบเตยรองด้วยนะครับ ขอเป็ดก็มีนะเมื่อก็ แหมถ้าอยู่แถวบ้านนี่ เมียซื้อเงาะไว้กิน
ห้าสิบหวานหวานชิมก่อนซื้อได้เลยนะเงาะสดเงาะแห้งเลยจ้า
สามห้าสามโลร้อยนะจ๊ะ
เงาะหวานมังคุดหวานเงาะหวานมังคุดหวานเลยนะจ๊ะสามโลร้อยโลครึ่งห้าสิบชิมก่อนได้เลยนะจ๊ะห้าสิบบาทจ้ะพี่ กิโลสวัสดีค่ะ เอาเลยครับ
ครับเมียก็แงะมาเห็นบักมี่นะครับจะกินบักมี่ บักมี่ขีดละสี่สิบ หวานกรอบ
ไม่กินหรอกเดี๋ยวจะอยากซื้อลูกเขา
ยกลูกห้าเอง อ้าวไม่เอานี่ไง
โทษนะคะ
โอ้ย
เองก็ขาย เข้าไปเข้าเลย
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ชุด
ฝากกดติดตามทีมงานย่ำค่ำด้วยนะครับ